ที่รวมของฝูงปลาเลยค่ะ 2.3 กิจกรรมทางเลือกสำหรับสายสุขภาพ นอกจากปาร์ตี้ทางเลือกอย่าง Half Moon Party และ Black Moon Party ที่จัดขึ้นในช่วงพระจันทร์ครึ่งเดือนและข้างแรมแล้ว เกาะพะงันยังเป็นสวรรค์ของคนรักสุขภาพค่ะ โยคะและ wellness เกาะพะงันได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบวิถีชีวิตแบบสุขภาพดี ที่นี่มีสตูดิโอโยคะ ศูนย์ดีท็อกซ์และสถานที่จัด retreat เพื่อสุขภาพหลายแห่ง โดยเฉพาะบริเวณหาดสีกันตัง และอ่าวหินกอง เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะพะงันที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน และฟื้นฟูร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนที่ 3 สรุป เกาะพะงัน ความสมดุลที่น่าค้นหา เกาะพะงันเป็นเหมือนเพชรเม็ดงามแห่งอ่าวไทย ที่มอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ครบถ้วน และสมดุลจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องราตรี ที่ตามหาความสนุกสุดเหวี่ยงที่หาดริ้น หรือเป็นผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาพักผ่อนในบรรยากาศ slow life ที่หาดท้องในปาน ชื่นชมร่องรอยประวัติศาสตร์ที่น้ำตกธารเสด็จ หรือดำน้ำชมความงามใต้ท้องทะเลที่เกาะม้า เกาะพะงันมีทุกสิ่งให้คุณค้นหาจริง ๆ การท่องเที่ยวเกาะพะงันในปัจจุบัน จึงไม่ใช่แค่การมา Full Moon Party เท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของการผสมผสานระหว่าง ปาร์ตี้ระดับโลก วัฒนธรรมท้องถิ่น และธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ไว้ได้อย่างน่าทึ่งทำให้เกาะพะงันยังคงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ยอดนิยมมากที่สุดของประเทศไทย ที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าต้องไปแล้ว อย่าลืมเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในแผนการเดินทางด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของเกาะพะงันในวันนี้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกคนค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ และไม่อยากพลาดเกร็ดความรู้ หรือสถานที่ท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ทุกกำลังใจจากคุณมีความหมายกับเรามากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ